วัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านนะครับ อยู่กับผมในออโต้คาร์ นะครับ นะนี่เลยนะครับกับ X Series นะครับ X Series 1.9 X Series นะครับ นะสวยนะคันนี้ 1.9 ไมล์62,000 ไมล์62,000 กิโลนะครับกับ 1.9 X Series ตัวนี้ นะครับเป็นรถประมูลแต่ว่ามันเป็นรถบ้านนะครับซื้อเงินสดไม่มีแวตนะครับ 425,000 บาทนะครับรถปี 2016 เครื่องยนต์ 1.9 425,000 บาทเท่านั้น รถเลขไมล์62,200 กว่ากิโลเท่านั้น นะครับ ใครที่ชื่นชอบ X Series ตัวเตี้ยนะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ เพราะว่ารถเนี่ย สวยตรงรุ่นนะ ออกได้ทุกอาชีพนะครับ รถอยู่กรุงเทพมีนบุรี นะครับ ก็บริษัท SP Car 186 นั่นเอง นะครับนะหรือขงเบ้งนั่นเองนะครับ 425,000 บาท 425,000 บาท นะครับ 1.9 X Series สเกิร์ตรอบคัน สเกิร์ตรอบคัน นะครับ ตกแต่งมาพร้อมใช้งาน ตกแต่งมาพร้อมใช้งาน นะครับ อันนี้คือ X Series แท้ๆเลย นะครับ ด้านท้ายก็เดิม สติกเกอร์ครบ โลโก้ X Series อยู่ครบหมด นะครับ นี่โลโก้ X Series แล้วกันชนเขาก็จะเป็นกันชนพิเศษ นะ จะไม่เหมือนรถกระบะ 1.9 ทั่วไปนะครับ เพราะว่าตัวนี้คือ X Series เนาะ กันชนมันจะเป็นกันชนเต็มแบบนี้ นะครับ แล้วคันนี้ 425 ก็ผ่อนอยู่ประมาณ 7,000 กว่าบาทนะ เต็มที่ที่สุดก็คือ 8,000 ประมาณนี้ เพราะว่าเป็นรถกระบะแคป นะครับ คือจริงๆ รุ่นเต็มมันชื่อรุ่นว่า X Series 1 อะไรนะ 1.9 X Series Speed นะ ประมาณนี้ นะครับ มันก็คือ X Series ตัว L นะ ที่เอาไป ตกแต่งนะ ตกแต่งให้มันเป็น กระบะรุ่นพิเศษนะครับ กับตัว X Series ตัวนี้ นะรถสวยเดิมเลยไร้รอยขีดข่วนนะครับ ตัวนี้ 425,000 บาท ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดออกรถกับผมได้นะครับ เหมือนเดิมเลยนะสำหรับ FC เก่าๆนะที่ติดตามช่องอยู่ นะครับ เดี๋ยวช่วงนี้จะพยายามมาอัพบ่อยๆละ นะครับ คือถ่ายไม่ไหวจริงเพราะว่าอากาศร้อนด้วยนะครับ แล้วก็งาน ก็เยอะขึ้นกว่าเดิมด้วยนะครับ ใครที่ติดตามอยู่และเห็นคลิปนี้นะครับ ก็ ขอบพระคุณมากๆนะครับ นะด้านในสวยนะ X Series มันจะคุมโทนเป็นแบบว่า แดงดำแดงดำ นะครับ ดูโลโก้ดิ เขาก็จะปัก X Series มาให้ นะแล้วประตูนี่คือแบบ สวยสะอาดตา นะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ารถคันนี้เลขไมล์น้อย ไมล์แค่60,000ไมล์60,000ดูเนื้อพวงมาลัยนะ หนังพวงมาลัยปุ่มต่างๆนะครับ คือต้องบอกว่าเนียน นะครับ แล้วก็คอนโซลตรงกลางก็สวย คอนโซลตรงกลางก็สวยจะเป็น two-tone แบบนี้นะดำแดงดำแดง วิทยุตัวนี้นะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ ฟังเพลงได้ตัวแอร์เป็นอนาล็อกปกติเลย เกียร์เนี่ยได้เป็นเกียร์ manual 6 speed นะครับ เลขไมล์อยู่ที่6 0 0 0เอ้ย6 62,206กิโล62206 นะ อันนี้คือการันตีไมล์แท้ การันตีโครงสร้าง นะครับ ว่าตัวรถเนี่ยไม่มีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักแน่นอน นะครับ รถสวย รถสวยหลังคามี sound light surround มาให้ทั้งสองฝั่งนะครับสำหรับตัวนี้คือ sound light surround นะเนี่ย นะครับมันจะเป็นพวกระบบเครื่องเสียงของ Isuzu นะครับ รถน่าใช้นะ ครับซอกคงซอก cab คือทุกอย่างเดิมหมด เดิมหมดพวกรายละเอียดปลีกย่อยของตัวรถนะครับรูปภาพเพิ่มเติมนะฮะแจ้งเข้ามาได้นะทักเข้ามาได้เลย add ไลน์ผมเข้ามาได้นะครับ ID Line เป็น MIIZ MIZZ นะครับ ผมมีถ้าช่องทางหลักๆนะที่รีวิวให้ลูกค้าได้ชมนะครับก็จะมี YouTube ตัวนี้นะครับแล้วก็ มี TikTok นะชื่อ Net Auto Car เหมือนกัน นะครับสามารถพิมพ์ไปติดตามได้นะครับพิมพ์ไปแล้วก็ เพราะว่ารถอ่ะมันจะคล้ายๆกันนะแต่อันนั้นจะเป็นคลิปสั้นแนวตั้งใช่ไหมนะถ้าใน YouTube มันจะเป็นคลิปยาว นี่นะผมเปิดฝากระโปรงไว้นะครับเดี๋ยวมาดูห้องเครื่องพร้อมกันนะ 1.9 นะครับ X Series จะสวยขนาดไหน อันนี้คือห้องเครื่อง 1.9 X Series นะครับสวยเนียนมาก นะแล้วก็พวกหัวน็อตต่างๆนะครับไม่มีขยับ ไม่มีขยับเลย นะซึ่งคุ้มมากๆนะครับพวกท่อ catalytic เนี่ยอยู่ครบ นะรถมันวิ่งน้อยนะ catalytic ยังไม่เป็นสนิมเลย แล้วยังเป็นสีไอสีแบบความร้อนนิดๆอยู่เลย นะครับนี่ หัวน็อตไม่มีแกะ พวกจุด paint mark ต่างๆนะครับตำแหน่งทุกอย่างเนี่ยครบ รวมถึงหัวน็อตคานหน้าด้วยก็ครบเช่นกัน นะสองฝั่งเป็นเหมือนกันนะครับ สองฝั่งเป็นเหมือนกัน เนาะแผ่นเพจเป็นหมุดสีดำเหมือนกันแผ่นกันความร้อนดูแผ่นกันความร้อนนะ ดูใช้น้อยขนาดไหนแผ่นกันความร้อนแบบไม่ร่อนไม่มีรอยใดๆเลย นะครับ 1.9 X Series คันนี้นะครับรถอยู่กรุงเทพมีนบุรีมีบริการจัดไฟแนนซ์ให้ทั่วประเทศนะครับไม่มีค่าใช้จ่ายระหว่างจัดไฟแนนซ์นะครับถ้าใครสนใจจองรถได้เลยนะครับเงินจองรถโอนเข้าบัญชีบริษัทเหมือนเดิมนะครับ นะนี่รถสวยๆ X Series 1.9 ไมล์ 62,000 ใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะครับ